ดูประวัติกันต่อนะครับไฟแดงก็คือเจ้าชรัณดาบรันสารคามนะครับหัวหน้าคณะผู้จัดการครับท่านผู้กองรันสารคามท่านร้อยตำรวจเอกนิรันดร์ยศพลแล้วก็มีพี่หนุ่มบางกะดีให้การสนับสนุนร่วมกับน้ำจิ้ม ดาบรันสารคามนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยดาบรันสารคามครับนักชกในดวงใจนี่ยอดมวยในรุ่นใหญ่ครับขุนเข่าเมืองมหาชูเจริญดาบรันสารคาม70 ครั้งชนะ55แล้วก็แพ้15 ครั้ง ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายพิ้วครับนายรัชพลทัพทันนะครับ22 ปีจากบุรีรัมย์ นี่ครับดีกรีนี่เคยได้เหรียญทองด้วยนะครับมวยไทยสมัครเล่นเหรียญทองแชมป์ประเทศไทยครับ หัวหน้าคณะ ผู้จัดการครับจ่าเจตทองพิมายนะครับ แล้วก็มีพี่กล้วยคุณสิทธิกรไม้พลอยให้การสนับสนุนนะครับรวมกับเต็นท์รถสวยจ่าเจตสายพริ้ว ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยรถสวยจ่าเจตสายพริ้ว นักชกในดวงใจนี่ซุปตาครับซุปตาโอ้ยซุปตาจอมบูครับ รถถังจิตเมืองนนท์70 ครั้งชนะ50 แพ้19แล้วก็เสมอ1ครั้งครับ
เอาละครับคู่นี้โคจรมาชกกันนะครับฝีมือด้วยกันทั้งคู่นะครับขวากับขวานะครับชิงไหวชิงพริบนะครับชิงเหลี่ยมกันแล้วครับคู่นี้ใครจะแม่นกว่ากันเท่านั้นขยับกันใกล้ๆนะครับชรัณก็มีแข้งขวานี่คอยสกัดเอาไว้ มาดูว่าเริ่มจะขยับเหมือนกันนะครับยอดศิลปะ ก็มีแข้งขวาหมัดขวานี่แหละครับคอยโต้คืนอยู่ตลอดครับ
กินจังหวะกันหน่อยครับช่วงต้นๆแบบนี้ครับนี่ครับซ้ายเตะไปครับ กินเหลี่ยมกินทรงดูจังหวะครับขยับเข้ามาหูสับเลยครับ โอ้ชั่วโมงนี้ครับ ออกมาจากเต็นท์รถสวยจ่าเจตนี่มาละเอียดมาดีทุกคนเลยครับยอดกุมารนี่เข้าป้ายไปแล้วนะเดี๋ยวดูครับ ยอดศิลปะว่ายังไงครับ จดจดจ้องจ้องเลยครับไม่ถึง1 นาทีครับยกแรกเตะขวาเจาะล่างไปครับชรัณครับ ขวาล่างแค่ของหลอกครับกลางลำตัวของจริงครับแหมเตะซะเสียงดังฟังชัดเลยครับชรัณ
<laughs> นี่ครับ ขยับ นี่ครับ ดูเชิงกันอยู่ครับ ดูเชิงแบบ เน้น เหมือนเห็นเลือดกำเดาแล้วหรือเปล่าครับหรือว่าเห็นเริ่มจะเห็นเลือดแล้วล่ะครับ
คู่นี้นี่ดูว่าออกอาวุธทันกันเลยนะครับฝีมือด้วยกัน สู้กันใกล้ๆนะครับดูนะครับค่อยๆขยับเข้าไป โอ้โห ยอดศิลปะมีแข้งขวา ชรัณนี่ก็คอยบังคอยโต้คืนด้วยแข้งขวาเหมือนกัน ดูว่าอยู่ที่การยืนระยะนะครับใครจะดีกว่ากันจังหวะฝีมือชิงกันออกขวากับขวาครับ
พิษศอกของยอดศิลปะหรือเปล่าครับโดนไปที่ บริเวณดั้งของชรัณนะครับ ทำให้เลือดกำเดานี่ไหลมาเป็นทางเหมือนกันนะครับยกแรกก็ถึงเลือดแล้วครับพักแป๊บเดียวครับเดี๋ยวกลับมา
โอสถจำกัดยาดองเหล้าตราเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินพร้อมโดยแป้งโยคีและสมีวงกลมขอบคุณ CP ครับเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน CPF ประเทศไทยจำกัดมหาชน True Corporation ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกันขอขอบพระคุณครับ
มาดูยกที่2นะครับยาฉีดหมายแรกมาแล้ว 50,000 บาทนะครับให้กับชรัณ ยกนี้นี่ออกมาก็มีหมัดมีศอกแล้วครับมาดูวงในนี่โอ้โหยอดศิลปะก็พยายามจะกดแขนไล่แขนล็อกเอาไว้นะครับทำให้ชรัณก็ยังทำอะไรได้ไม่ต่อเนื่องยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับแล้วก็เดินขยับเข้าหาคู่เลยนะครับมีแข้งขวานี่นำทางไปก่อนแล้วครับ
เดี๋ยวดูครับมีอาวุธลับทั้งคู่ครับกระพริบตาไม่ได้นะครับถีบไว้ก่อนครับชรัณ ยอดศิลปะขยับเข้ามาอยู่ใกล้ๆครับอย่าให้ห่างนะครับอย่าให้ห่างครับ น่าเตะขวามาก่อนโต้คืนด้วยขวาครับเตะมาเตะคืนครับ พยายามหมัด 1-2 เข้าไปครับเจอแข้งขวาของชรัณครับ
นี่ครับมายก2ครับเขาถือว่าเป็นนักชกฝีมือจัดด้วยกันทั้งคู่ครับแต่ว่าแข้งขวานี่ครับสายหน้าบายชรัณ อ่านใจแล้วน่าจะอยากจะเอาคืนแล้วครับโอ้โห มาเจอศอกระยะประชิดเข้าไป ดู โอ้โหลูกนี้หักสวยครับ
โอ้โหอาศัยงัดความเก๋าออกมาแล้วนะครับยอดศิลปะแล้วก็ยังคงขยับเข้าหาเหมือนเดิม ชรัณนี่มีแข้งขวาแล้วก็มีศอกสลับด้วยนะครับประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับยอดศิลปะนี่แหละครับเบียดเข้าไปนี่โอ้โหศอกอันตรายนะครับโอ้แลกกันจังหวะนี้มาดูวงในนะครับจังหวะการจับโอ้ชรัณขวางสวยด้วยนะครับตีได้ไม่ได้โอ้โหยอดศิลปะก็ตั้งกำแพงหน้าเอาไว้แหละครับ
โอ้ชรัณพยายามแทงขึ้นหน้าเลยครับชรัณลูกศิษย์ของน้ำจิ้มดาบรันสารคามครับต้องลองชิมนะครับ นี่ครับซ้ายครับพยายามเตะเข้าไปครับชรัณ ยอดศิลปะขยับเกมเข้าหาครับเตะขวาโดนไปปลายครับ จังหวะนี้ยังไงครับถีบไว้ก่อนเตะซ้ายไปครับดูระวังตัวทั้งคู่ครับหลุดหลวมไม่ได้เพราะว่าจังหวะนี้ไม่ธรรมดาครับเอาสับเข้าไปก่อนครับศอกขวาของชรัณ
ถือว่าอาวุธสวยทั้งคู่ ศอกระยะประชิดในไอ้ นี่ครับว่าหักเอาคืนครับชรัณโอ้สถานการณ์นี่คู่ขี้สูสีจริงๆครับตอนนี้ท้ายๆยก2ครับพี่อาลี
เรียกว่าชิงกันออกครับแข้งแล้วดูว่าชรัณนี่เริ่มจะจับทางได้เหมือนกันวงในก็มีลูกขวางแล้วก็ทำได้ดีเลยนะครับขวางแล้วก็มีเข่านี่คอยแทงอยู่ตลอดนอกก็มีแข้งขวาสวยๆดูนะครับ ยอดศิลปะนะครับ โอ้โหต้นนี่ทำท่าดุเลยนะครับเบียดเข้าไปแต่พอยื้อไปแล้วนี่อะไร
คูโบต้านะครับ45 ปีสยามคูโบต้านวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคตน้ำมันตรากุ้งคู่แก้เคล็ดขัดยอกแมลงสัตว์กัดต่อยอาการคันผลิตจากเลสสิงคโปร์พร้อมด้วยเครื่องดื่ม M150 ขอขอบพระคุณครับ
ปล่อยตัวมาในยกที่3นะครับออกมาเดินเร็วขึ้นเลยนะครับยอดศิลปะมีทั้งหมัดทั้งศอกนะครับโอ้โหดู ชรัณเองก็พยายามจะใช้ลูกขวางแล้วครับสู้วงในตีเอามาดูตีได้ไม่ได้นะครับจังหวะการไล่แขนกันอยู่นี่ถือว่าวงในนี่ทันกันเลยนะครับตีไม่ถนัดกรรมการต้องแยกก่อนครับ
โอ้ยก1ยก2คนละเรื่องเลยครับเดี๋ยวดูครับยก3ครับเป็นเรื่องของใครครับสับเข้าไปครับ ศอกของ ยอดศิลปะครับแทงมาก็ตีสวนคืนครับ แทงเข่าซ้ายขวางหน้าไว้ชรัณครับโอ้มีแตกที่บริเวณหางตาด้วยหรือเปล่าครับชรัณครับโอ้เนี่ยครับ จุดแรกคือเลือดกำเดาครับจุดที่2คือหางตาครับ โอ้ศอกพิษสงดีครับขอบ่อยๆครับแบบนี้ครับ สับคืนเลยครับจังหวะโฉบเข้ามาของยอดศิลปะ แทงเข่าซ้ายมาครับแทงซ้ายแทงขวาครับ แล้วตั้งกำแพงขวางไว้เลยนะครับชรัณครับ โอ้รูปเกมดูได้เปรียบนะครับชรัณครับแต่ว่าบาดแผลนะครับ
โอ้โหมาน้ำเงินแกอาวุธลับเยอะอาวุธลับเยอะครับ ดูมาแต่ว่าโอ้ มาเหนียวนะครับน้ำเงินโดนเข้าไปก็ยังไม่แตกโอ้โหอ้าวสงครามขับวงใน โอ้ย
เอาละครับพยายามจะเบียดเข้าไปสับศอกแล้วก็จับปล้ำในตีเข่าชรัณก็อาศัยจังหวะนะครับมีจังหวะการไล่แขนแทงนี่ทำได้ดีเลยนะครับชรัณอยู่ที่ว่ายอดศิลปะจะเดินได้ติดเดินได้ต่อเนื่องขนาดไหนนะครับขยับเข้าไปแข้งขวาเอามาแล้วครับขวาสวยๆ2ดอกติดต่อกันนะครับโอ้ชรัณเองก็มีศอกเหมือนกันแล้วคอยบวกมาดูวงในดูจังหวะการจับนี่จับไปจับมานี่ชรัณไม่เสียเปรียบนะครับวงใน
ลุ้นกันให้ถึงดีกาไปเลยครับ เดินเข้าไปครับยอดศิลปะครับ ชรัณรอตั้งรับเตะจอล่างก็เตะซ้ายคืนมาครับชรัณเตะซ้ายยอดศิลปะเตะขวาชรัณเตะซ้ายมาครับ
โอ้โหโอ้โหเอาเนี่ยครับมาศอกนี่มาพอๆกันเลยครับ เอาดูครับมาสงครามเข่าครับตอนนี้ อ่ะแล้วก็ ไม่ต้องห่วงครับมีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้เข็มละ500 บาทนะครับสำหรับนักชกที่เกิดแผลแตกนี่ครับไม่ต้องห่วง อ้าวมาเจียวจ้าวอีกแล้วครับโอ้โหดูครับติดเข้าไปยอดศิลปะโอ้โหดู มานี่ครับแหมใครแพ้ชนะที่บอบช้ำพอสมควรเลยครับพี่อาลี
เรียกว่าแข้งซ้ายนะครับของชรัณเนี่ยโอ้โหออกเข้าไปแต่ละดอกนี่เข้าทุกดอกนะครับมาดูนะครับในช่วงปลายยกเริ่มจะแรงขึ้นมาเหมือนกันยอดศิลปะมีทั้งหมัดทั้งศอกแล้วก็วงในพยายามจะเบียดจับล่ำโอ้โห
สินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมโดยท่านนายห้างวินัยวีระพุชงครับคนรักศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาแต่ดั้งเดิมวันนี้ต้องขอบคุณนะครับอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายภายใต้รับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอาคาเดมี่ส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันสนั่นเมืองของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับ
มา ยกที่4นะครับขยับเข้าไปนะครับโอ้พยายามจะออกแข้งขวานำไปก่อนยอดศิลปะชรัณนี่ก็มีซ้ายโอ้ซ้ายแม่นซ้ายเนียนตาเหลือเกินนะครับชิงกันออกนะครับมาถึงตอนนี้ซ้ายกับขวาใครจะยุบใครจะย่นอยู่ที่การยืนระยะแล้วนะครับแต่ว่าเริ่มจะแรงขึ้นมาก็ยอดศิลปะนะครับโอ้ทำได้นี่เสียงเชียร์นี่ก็หึ่มเวทีครับ
ต่อยมาต่อยคืนครับวงใน แทงไปแล้วนี่ครับแทงคืนมามีจังหวะบิดนิดนึงครับแข้งขวาของ ยอดศิลปะดักแทงขึ้นมาครับชรัณครับ ถึงพริกถึงขิงเลยนะครับมวยคู่นี้ครับ อยู่ที่วงในครับ มีศอกมาสลับหรือเปล่าครับเสียบไปก่อนครับเสียบไปก่อน
โอ้โหนี่ครับ มาคุณภาพทุกยกเลยครับคู่นี้ มาดูมาผัดกันเดินเลยครับมาศอกมาด้วยเคลี้ยงเข้าไปโอ้โหแต่ว่ายอดศิลปะแกเหนียวครับมายังไม่เห็นเลือดมา กรรมการบอกว่าแยกก่อนแยกก่อนแยกก่อน
เอาละครับชรัณออกมาเดินบ้างแล้วนะครับไปตั้งรับนี่จะเปิดโอกาส ให้กับยอดศิลปะนี้ออกแข้งสวยๆตอนนี้มาเดินเบียดมาดูกันที่วงในดูจังหวะการขวางการไล่แขนทั้งคู่นะครับโอ้โหถือว่าเกมการชกยังคู่ขี้สูสีเหลือเกินนะครับมาถึงตอนนี้เหลืออีก1 นาทีครึ่งในยกที่4ครับ
พยายามขวางหน้าไว้ครับชรัณครับ ตีไม่ถนัดก็จับแยกแล้วครับ เสียบซ้ายไปเลยครับชรัณแทงเข่าซ้าย ยอดศิลปะพยายามจะสับนะครับสั้นๆใกล้ๆตรงนั้นละหมัดขวาต่อยเข้าไป หมัดขวาอีกทีหนึ่งครับเอาสับคืนไปสิ จะรออะไรล่ะครับ เนี่ยวงในพยายามรัดพยายามล็อกพยายามพาทัวร์เลยครับชรัณครับ
โอ้โหดูครับ นี่ครับชรัณมา ชิงเดินบ้าง อ้าวยอดศิลปะแม่รอดักอยู่ครับวงในตีเข้าไปยอดศิลปะกรรมการแยกก่อนครับนี่ครับกลางเวทีกลางเวที
ยอดศิลปะนี้ก็มีแข้งขวาสวยๆนะครับโอ้โหคอยสกัดเอาไว้เป็นระยะเหมือนกันโอ้โหแต่ดอกนี้นี่เกี่ยวได้แล้วเททิ้งไปเลยนะครับชรัณเอาแล้วก็เบียดติดตลอดนะครับเตะซ้ายแทงซ้ายปั๊มเข้าไป มาดูกันที่วงในนะครับตีไม่ได้กรรมการแยกก่อนเกมการชกก็ยังถือว่ายังคู่ขี้กันนะครับ
โอ้ชั่วโมงนี้อยู่ที่เรี่ยวแรงแล้วครับ เรี่ยวแรงของใครดีกว่ากันครับเตะซ้ายไปครับต่อยขวาขึ้นมา เอาต่างคนต่างเตะเอาเตะซ้ายชรัณต่อยขวาคืนยอดศิลปะชรัณแทงซ้ายแทงเข่าซ้ายยอดศิลปะแทงขวาครับ เน้นอยู่ที่ในครับตอนนี้ครับโอ้โห อ้าวเดือดเลยแหละครับ หมดยก
รุ่งโรจน์นะครับโตโยต้าเคมอเตอร์ครับโทรไปที่ 026626555 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ขอขอบคุณครับ
มาดูกันยกสุดท้ายนะครับโอ้โหทีมงานนี้บอกให้ขยันออกแข้งต่อยหมัดไปเรื่อยนะครับออกมานี่เดินเบียดทันทีเลยครับยอดศิลปะเอาละครับทั้งแข้งทั้งหมัดแล้วก็จับปล้ำในชรัณก็มีลูกขวางเอาไว้แต่จะไปรับเยอะไม่ได้นะครับดูนะครับตีแหละครับเริ่มจะมาแรงขึ้นมาเหมือนกันเบียดเข้าไปชรัณก็อาศัยจังหวะนะครับมีแข้งซ้ายสกัดเอาไว้เป็นระยะระยะครับ
แซงไม่แซงครับ ยอดศิลปะหมัดพยายามต่อยเข้าไปโดนไม่เต็มครับ โอ้เวลาเหลืออีก2 นาทีกว่าๆเลยครับ โดนแข้งมาก่อนต่อยหมัดพยายามรวมหมัดเข้าใส่ครับ จับได้ตีเข่าซ้ายนะครับชรัณครับ อ้าวศอกมาศอกมาสับเข้าไปชรัณโต้ด้วยเข่าครับยอดศิลปะศอกครับงัดเอาสั้นๆครับ
อ้าวนี่ครับ มาชรัณเหมือนจะมั่นใจครับเริ่มตั้งรับคุมเกมแต่ต้องคุมให้อยู่นะครับตอนนี้ยอดศิลปะมาแรงขึ้นมาแรงขึ้นมาครับดูเต็นท์รถสวยจากเจสายพลิ้วเดี๋ยวดูมีจังหวะคลิกดาวหรือเปล่าครับพี่อาลี
เอาละครับมีทั้งศอกทั้งหมัดนะครับตอนนี้พยายามจะเบียดเข้าไปโอ้แต่ถ้าเดินช้านี่จะโดนซ้ายยาวๆแบบนี้นะครับชรัณไม่ปะทะด้วยนะครับอาศัยจังหวะคอยดึงคอยโต้ด้วยแข้งซ้ายสวยๆนะครับเข้าในก็ล็อกเอาไว้โอ้โหทำได้ดีนะครับแต่จะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่าเท่านั้นแหละครับยอดศิลปะ
นี่ครับลูกต่อเนื่องนี่แหละครับโดนถีบไว้ก่อนเตะขวาเข้าไป ต่อยไม่โดนครับ วงใน แหม่จังหวะยังไม่ได้ครับ ลุยต่อครับยอดศิลปะครับโดนถีบไว้ก่อนสับเข้าไปเอาเสียงเฮมาครับสับทีเสียงเฮมาเลยครับ
เดี๋ยวต้องดูครับอีก1นาทีครับอีก1นาทีมารางวัลอัดฉีดมีมาเยอะด้วยนะครับยอดศิลปะนี่ครับไม่ท้อไม่ท้อติดเข้าไปโอ้โหศอกมาเดี๋ยวกำปั้นเอากำปั้นกำปั้นเอา มาเป็นชุดเอาศอกมาอีกมาชรัณต้องคุมให้อยู่นะครับโอ้โหตอนนี้มาจังหวะหวาดเสียวมาแล้วครับ
เอาละครับเหลืออีกไม่ถึง1นาทีสุดท้ายแล้วนะครับยังคงเดินต่อยอยู่ตลอดไม่มีท้อนะครับยายฉีดนี่เป็นแสนเลยนะครับชรัณเองก็มีลูกล็อกเอาไว้ก่อนนะครับมีแข้งซ้ายสกัดออกซ้ายออกขวาทีไม่ปะทะด้วยดูว่าจะมั่นอกมั่นใจเหมือนกันแหละครับ
เชื่อว่าทั้งผู้กองลันเชื่อว่าทั้งจ่าเจสายพลิ้วครับหัวใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมทั้งคู่ครับลูกพี่ของทั้งสองคน สับไม่สับครับพยายามสอดในนี่ครับ แหมจังหวะจะงัดซะหน่อยครับ โดนไปแค่เล็กๆครับไม่เต็มคำเท่าไหร่ครับ ตีเชิดกองรัวแล้วครับยกสุดท้ายครับ แล้วดูครับอ้าวต่างคนต่างมั่นใจเลยครับ
โอ้โหอ้าวมา เรียกว่าบอบช้ำไปด้วยกันทั้งคู่ครับคู่นี้นี่ครับมาชรัณก็เนี่ยครับรุ่นน้องครับ ก็มาประทับใจครับครบ5ยก นี่ ครับ กรรมการ เดินไปรับใบให้คะแนนใบที่2ครับตามมาที่ใบสุดท้ายหันไปที่ มุมแดงครับ นี่ครับชรัณดาบรันสารคามครับโอ้โหวันนี้ชนะคะแนนยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายผิวแบบสุดมันเลยครับ พักกันแป๊บเดียวครับต่อไปรองคู่เอกแล้วครับชัดชัยกับเพชร